คุณกำลังรับฟัง Story at Night ใครแฟนนิยายต้องห้ามพลาด เพราะช่อง Story at Night เปิดให้สมัครสมาชิกแบบ Exclusive แล้ววันนี้ สำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร Exclusive ขนาดไหนไปดูกันเลย ได้ฟังนิยายใหม่ๆก่อนใคร มีตราสัญลักษณ์ของช่องเอาไว้ประดับสวยๆเวลาคอมเมนต์ ได้สติกเกอร์ที่น่ารักน่ารักเอาไว้คอมเมนต์กันแบบได้อารมณ์มากขึ้น ลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive สำหรับสมาชิกเท่านั้น และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่จะตามมาในอนาคต สมัครเป็นสมาชิกชาว Story at Night กับเราเพียง 80 บาทต่อเดือนเท่านั้น อย่ารอช้า คลิกสมัครตรงนี้เลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นจากจินตนาการเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องเพศ ความรุนแรง และการใช้ภาษา ไม่ควรลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็ก เยาวชน และผู้มีภาวะโรคซึมเศร้า หรือโรคอื่นๆทางด้านจิตใจ โปรดหลีกเลี่ยงการรับฟัง
เด็กเลี้ยงมาเฟีย ตอนที่ 25 แสนดี 9 ปีต่อมา
คุณแม่คะแสนดีกลับมาแล้วค่ะ
เสียงใสอ่อนหวานของหนูน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม เอ่ยทักทายแด่หญิงสาวเบื้องหน้า พลางย่อตัวก้มลงยกมือไหว้ตามแบบ ซึ่งถูกสั่งสอนมาจากโรงเรียนด้วยความนอบน้อม
คนเก่งของแม่ กลับมาแล้วเหรอคะ
หญิงสาวหยุดการกระทำทุกอย่างของตนเองลง ก่อนที่จะรีบพุ่งตัวเข้าไปสวมกอด พร้อมกับอุ้มหนูน้อยขึ้นมาแนบอกของตนเอง
วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งใจเรียนหรือเปล่าเอ่ย
ตั้งใจค่ะ แสนดีตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู คอยช่วยเหลือคนอื่น ตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างเลยค่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ คนดีของคุณแม่
สีน้ำกล่าวชมความน่าเอ็นดูของลูกสาวอายุ7 ขวบของตนเอง แล้วจึงกดจมูกลงกับแก้มนุ่มใส เพื่อเป็นรางวัลให้กับหนูน้อยตรงหน้าของเธอ
วันนี้คุณแม่ทำอะไรให้แสนดีทานบ้างคะ
ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนั้น คุณแม่มีเรื่องจะขอร้องแสนดีหน่อยค่ะ
เรื่องอะไรหรอคะ บอกมาได้เลยค่ะ แสนดีพร้อมช่วยอยู่แล้ว เพราะว่าแสนดีเป็นเด็กดีไงล่ะ
<laughs> แม่รู้ค่ะว่าแสนดีเป็นเด็กดี ถ้าอย่างนั้น วันนี้แสนดีช่วยคุณแม่ทำกับข้าวหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพื่อคนพิเศษของพวกเราไงคะ
คนพิเศษ อะ หรือว่าป้าป๋า
ปิ้งปอง ถูกต้องค่ะ เพราะวันนี้
คือวันที่ป้าป๋ากลับมาจากอิตาลีค่ะ
ไอ้เมฆ แกเช็คของให้มันครบนะเว้ย อย่าให้หายเหมือนคราวที่แล้วอีกนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับนาย นายเล่นสั่งให้ผมนับทุกๆ10 วิขนาดเนี้ยไม่มีทางหายแน่นอนครับ
พอเห็นแบบนี้สายป่านถึงได้เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมสีน้ำถึงชอบมาบ่นว่าประธานเห่อลูกเอามากๆ
ประโยคจิกกัดอันดังมาจากปากของเลขาสาวสวยคนสนิทและลูกน้องหนุ่มซึ่งทำงานร่วมกันมาเป็น10 กว่าปี ถูกเปล่งออกมายั่วโมโหชวนให้คิ้วของมาเฟียอิตาลีกระตุกขึ้นมาด้วยความหงุดหงิด
เฮ้อ ตอนนี้ก็พากันจิกฉันไปเถอะ รอเวลาพวกแกสองคนมีลูกเมื่อไหร่นะ ฉันจะพูดมันทุกวันเลย
ผมเองก็อยากทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าน้องเขาไม่ยอมสักทีอะ
ไอ้พี่เมฆเดี๋ยวเหอะมาพูดเรื่องแบบนี้ตอนนี้ได้ยังไงเล่า
มิเคเล่หลุบในตาคมเข้มลง พลางถอนหายใจเหนื่อยหน่ายเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าคู่สามีภรรยาด้านข้างกำลังจะเริ่มเปิดศึกปะทะฝีปากกันอีกครั้ง ถ้าตามปกติแล้วเขาคงจะทำเป็นหูทวนลมและไม่ใส่ใจกับเสียงเอะอะโวยวายของทั้งคู่ หากแต่ว่าคราวนี้นั้น เขาต้องการที่จะรีบกลับไปยังคฤหาสน์ เพื่อไปพบกับดวงใจทั้งสองของเขาซึ่งกำลังนั่งรอคอยเขาอยู่ด้วยความคิดถึงตลอด3 เดือน เพราะว่าเขาต้องเดินทางไปดูแลธุรกิจใหม่ฝั่งยุโรป จึงทำให้ครอบครัวสเตฟาโซแทบจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงจำเป็นจะต้องออกตัวห้ามปรามคู่รักคู่งอนข้างๆเสียหน่อย
พอได้แล้วทั้งคู่เลย รีบพาฉันกลับคฤหาสน์ไปเจอลูกเมียฉันสักที ไม่งั้นฉันจะหักเงินเดือนและโบนัสของพวกแกทั้งคู่คนละครึ่ง
สิ้นสุดเสียงของร่างสูง เมฆากรและสายป่านจึงได้ทำการรูดซิปปากของกันและกันให้สนิท ก่อนจะรีบนำข้าวของขึ้นรถ แล้วจึงรีบเคลื่อนตัวพุ่งตรงไปยังคฤหาสน์ของผู้เป็นนายด้วยความรวดเร็ว
จะว่าไปแล้ว เวลามันก็ผ่านไปเร็วจริงๆนะคะเนี่ย
นั่นสิครับ ไม่ทันไรคุณหนูก็ใกล้จะอายุครบ8 ขวบแล้ว
ก็ดูอย่างเมียแกสิเหมือนเพิ่งจะเป็นแค่เด็กอายุ19เมื่อวานนี้เอง มาตอนนี้เรียนจบได้มาทำงานเป็นเลขาฉันซะแล้ว
ทำไมมันถึงวกกลับมาที่เรื่องของฉันได้คะเนี่ยท่านประธาน
สายป่านเปล่งเสียงประท้วงออกมาด้วยความรู้สึกงุนงง ให้กับคำพูดของผู้เป็นนาย ที่จู่ๆก็แว้งกลับมาจิกกัดเธอซะอย่างนั้น มิหนำซ้ำสามีของเธอ ยังจะมีหน้ามายิ้มระรื่น ส่งเสียงหัวเราะชอบใจอยู่ข้างๆอีกต่างหาก
โกรธพี่เมฆแล้วไม่ต้องมาคุยกันเลย
เอ้าทำไมเป็นงี้ล่ะคะ พี่ทำอะไรผิดอะ
ไม่รู้ไม่ชี้
มิเคเล่จ้องมองภาพเหตุการณ์เบื้องหน้า ด้วยรอยยิ้มแฝงไปด้วยความขบขันเล็กน้อย จากนั้นจึงค่อยๆเลื่อนสายตา ทอดมองออกไปนอกหน้าต่างรถยนต์ พลางนึกถึงภาพใบหน้าอันคุ้นเคยของภรรยาและลูกสาวตัวน้อย ซึ่งขณะนี้ทั้งคู่คงกำลังตั้งตารอให้เขากลับไปหาอย่างใจจดใจจ่อ
จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ได้พากันกินข้าวครบ3 มื้อหรือเปล่า คงไม่มีเรื่องให้ต้องเสียใจใช่ไหม เจ้าหญิงตัวน้อยจะสูงขึ้นกี่เซนกันนะ ภรรยาของฉันจะน้ำหนักน้อยลงกว่าเดิมไหมนะ อยากรีบกลับไปหาเร็วๆจัง
เมื่อไหร่ป้าป๋าจะมาถึงเหรอคะ แสนดีหิวแล้ว
อดทนอีกหน่อยนะคะคนเก่ง อีกไม่นานป้าป๋าก็จะมาถึงแล้วค่ะ
ก็ได้ค่ะ แสนดีจะอดทน เพราะว่าแสนดีรอทานข้าวกับป้าป๋ามาตั้ง3 เดือนเลยนี่นา
น่ารักที่สุดเลยค่ะ คนดีของแม่
คุณแม่ว่าป้าป๋าจะชอบแกงส้มชะอมไข่กุ้งที่แสนดีทำไหมคะ
ต้องชอบอยู่แล้วค่ะ นั่นก็เพราะว่าแสนดีอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ป้าป๋าเลยนี่นา
<laughs> เป็นแบบนั้นก็ดีสิคะ แสนดีอยากให้ป้าป๋ารีบมาถึงเร็วๆจัง
เสียงล้อรถเสียดสีกับพื้นหินอ่อน บริเวณหน้าทางเข้าของคฤหาสน์ ดังขึ้นขัดจังหวะบทสนทนาของสองแม่ลูก เพียงเท่านี้ก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่า บัดนี้นายใหญ่เจ้าของคฤหาสน์ได้เดินทางมาถึงแล้ว
ป้าป๋า กลับมาแล้วเหรอคะ
เจ้าหญิงของป้าป๋า มาให้ป้าป๋ากอดหน่อยเร็ว
ทันทีเมื่อก้าวขาลงจากรถยนต์คันหรู ผู้เป็นพ่อไม่รอช้า รีบย่อตัวลงคุกเข่า สองแขนแกร่งอ้าออกกว้าง รอรับร่างเล็กของลูกสาว เข้ามาสู่อ้อมกอดด้วยความคิดถึง
แสนดีคิดถึงป้าป๋าที่สุดเลย
ป๊าป๋าก็คิดถึงแสนดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
ว่าจบ มิเคเล่ก็กอดหอมลูกสาวตัวน้อยด้วยความรัก และคิดถึงจนรู้สึกพอใจ โดยไม่ทันสังเกตเลยว่า ยังคงมีอีกร่างหนึ่ง ยืนเฝ้ารอการกลับมาของเขาอยู่เช่นกัน
คิดถึงแต่น้องแสนดีคนเดียวแบบนี้ มันน่าน้อยใจจริงๆนะคะเนี่ย
สีน้ำก้าวเท้านำร่างของตนเองมาหยุดอยู่ตรงหน้าสองพ่อลูก พร้อมกับรอยยิ้มหวานพิมพ์ใจประจำตัวของเธอ
ป้าป๋ากอดคุณแม่สีน้ำด้วย ไม่งั้นคุณแม่จะมีน้ำออกจากตา
ได้สิคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ว่าจบ มิเคเล่จึงขยับมายืนหยุดอยู่ตรงหน้าภรรยาคนสวย ก่อนจะโอบกอดร่างบางตรงหน้าด้วยความคะนึงหา โดยมีเจ้าตัวเล็กคั่นกลางอยู่ระหว่างทั้งคู่
ป้าป๋ารีบไปทานข้าวกันเถอะค่ะ แสนดีทำของโปรดของป้าป๋าไว้ให้ด้วยนะคะ
โอ้โห แสนดีเป็นคนลงมือทำเองหมดเลยเหรอคะ
แค่ให้ช่วยเป็นลูกมือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแกคิดถึงแดดมาก เลยอยากทำอะไรเป็นของขวัญต้อนรับการกลับมาในครั้งนี้ค่ะ
ลูกสาวใครเนี่ย น่ารักที่สุดเลย
<laughs> ลูกป้าป๋ากับคุณแม่ไงคะ
สีน้ำว่าเรารีบไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ ไม่งั้นอาหารคงเย็นซะก่อน
จัดให้ตามคำขอเลยครับ
ป้าป๋าลองชิมนี่ดูสิคะ แสนดีเป็นคนเจียวไข่เองเลยนะ อ้าว
อาม อืม อร่อยจังเลยค่ะป๊าป๊าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย
งั้นก็ทานเยอะๆเลยนะคะ ป้าป๋าจะได้มีแรงมาเล่นกับแซนดี้
โอเคค่ะ แต่ว่าแสนดีก็ต้องทานผักเยอะๆด้วยนะคะ ยังจำสัญญาที่ให้ไว้กับป๊าป๋าได้อยู่หรือเปล่าคะ
จำได้ค่ะ แสนดีจะต้องกินผักเยอะๆ จะได้ตัวโตเหมือนป้าป๋า
เก่งมากค่ะคนดี
ว่าจบ ฝ่ามือหนาก็ค่อยๆบรรจงลูบไล้ลงบนศีรษะน้อยๆของบุตรสาว แล้วจึงตักอาหารมาใส่ไว้ในจานของบุคคลซึ่งนั่งทานข้าวอยู่อย่างเงียบๆข้างกายตนเอง
ส่วนหนูคนนี้ก็ต้องทานเยอะๆเหมือนกัน ผอมจนเหลือแต่กระดูกหมดแล้วเนี่ย รู้ตัวบ้างไหม
อย่าทำเหมือนว่าหนูยังเป็นเด็กได้ไหมคะแดด หนูอายุ 28 แล้วนะ
อ๋อเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย นึกว่าเพิ่งจะครบ20 ปีไปแค่วันเดียวเอง
แดดอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษ
สีน้ำทำหน้ามุ่ยเล็กน้อยให้กับความขี้เล่นและกวนโอ๊ยของสามีตนเอง ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่เธอจะสามารถเอาคืนร่างสูงได้
แสนดีคะ ทำไมไม่เล่าเรื่องของแทนคุณให้ป้าป๋าฟังหน่อยล่ะคะ
แทนคุณ ใครคือแทนคุณเหรอคะ
แทนคุณคือเพื่อนผู้ชายที่แสนดีสนิทด้วยค่ะ แสนดีชอบแทนคุณมากเลย เพราะแทนคุณใจดี แถมยังไม่แกล้งแสนดีกับเพื่อนๆด้วย ไม่เหมือนเด็กผู้ชายคนอื่นๆ
ที่หนูเล่าให้คุณแม่ฟังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เล่าเรื่องที่เหลือด้วยสิคะ
แล้วก็แทนคุณจะชอบซื้อขนมมาให้แสนดีด้วยค่ะ คอยปกป้องดูแลเวลาเพื่อนผู้ชายมาแกล้งคอยสอนการบ้านแสนดีด้วย คอยอยู่เป็นเพื่อนแสนดีตอนรอรถไปรับกลับบ้านด้วยค่ะ
เมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้ คิ้วเข้มของเจ้าคุณพ่อจึงออกอาการชักกระตุกเล็กน้อย พร้อมกับส่งสายตาไปหาภรรยาคนสวย ก่อนจะพบเข้ากับแววตาขี้แกล้งของอีกฝ่าย ซึ่งกำลังแอบชำเลืองมองปฏิกิริยาของตนอย่างนึกสนุก
แล้วเมื่อวันก่อน แทนคุณกับแสนดีสัญญาอะไรกันไว้ บอกให้ป้าป๋ารู้หน่อยสิคะ
สัญญาอะไรคะ บอกป้าป๋าหน่อยสิคะ เจ้าหญิงคนสวย
พวกเราสัญญากันว่าถ้าโตขึ้นเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันค่ะ
หา แต่งงานเหรอ
ทันทีที่สิ้นสุดประโยคอันไร้เดียงสาของลูกสาวผู้น่ารัก เสียงร้องตะโกนโวยวายของมิเคเล่ก็ดังขึ้นลั่นไปทั่วทั้งคฤหาสน์ สร้างความตื่นตระหนกให้กับเหล่าคนรับใช้และบอดี้การ์ดเป็นอย่างมาก
นี่มันหมายความว่ายังไงกันคะ อธิบายให้ป้าป๋าฟังเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วก็หนูด้วยสีน้ำ ไม่ต้องมาหัวเราะเลย แทนที่จะห้ามปรามลูก กลับสนับสนุนกันแบบนี้เฮ้ยอยากจะบ้าตาย
อย่าเสียงดังสิคะ
แม่จ๋าป้าป๋าเป็นอะไรอะ ตลกจังเลย
สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าอาหารค่ำมื้อนี้จบลงด้วยเสียงหัวเราะชอบใจของสีน้ำและแสนดี พร้อมกับคำถามมากมายจากมิเคเล่ ซึ่งออกอาการทักท้วงห่วงลูกสาวคนเดียวคนนี้ ราวกับจงอางหวงไข่ก็ไม่ปาน
แม่จ๋า ยายจ๋า สีน้ำได้มีชีวิตครอบครัว ที่มีความสุขเหมือนที่ฝันไว้แล้วนะ